ครับสำหรับเคสนี้หมอพามาดูเคสนะครับ คนไข้ทำ upper lip lift กับหมอไปประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งนะครับ พร้อมกับการแก้ปีกจมูกแล้วก็แก้รูจมูกนะครับ ก็ตอนนี้ได้รูจมูกที่สวยงามมากขึ้นนะครับ ปีกที่เคยตกห้อยต่างกันดูสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีรอยนะครับ ยังมีรอยดำเล็กน้อยนะครับอันนี้เป็น ภายหลังการ ผ่าตัดนะครับ อาจจะมี hyperpigment lesion ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ สองถึงสาม เดือนก็จะค่อยๆจางนะครับ แล้วก็นานๆไปถ้าถ้าไม่คล้ำมากเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สี่ เดือนก็จะจางกลืนกลืนกันไปนะครับ อันนี้ก็คือรอยลักษณะการตัด upper lip lift นะครับ ก็จะอยู่แนบๆไปอย่างนี้นะฮะ แนบๆไปตามฐานนะครับ คล้ายๆกับ คล้ายๆกับการตัดปีกนะครับ แล้วก็สำหรับปากเคสนี้นะครับ ปากเคสนี้หลังจากคนไข้ทำ upper lip lift ไป หนึ่งเดือนครึ่งนะครับ ก็ปากบนก็จะหนาขึ้นวันนี้คนไข้ต้องการได้ shape นะครับ ก็คนไข้เคยผ่านการฉีดสารมานะครับ วันนี้หมอแก้สารแล้วก็แต่งรูป shape ให้ได้ปากบนได้กระจับปานกลางคงความหนานะครับ สไลด์ขอบมุมปากยกขึ้นสำหรับปากล่างนะครับ ยังคงความอวบหนานะครับ แก้ความห้อยแล้วก็สร้างเป็นปากล่างรูปหัวใจนะครับ